ลงติดตามกันต่อที่ภารกิจของวุฒิสภานะคะมาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยวุฒิสภานะคะได้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ไปติดตามการส่งเสริมกีฬาอาชีพและอุตสาหกรรมกีฬาในพื้นที่ค่ะ ไปกันที่สโมสรคริส FC นะคะบ้านหนองหอยตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชารองประธานคณะกรรมการคนที่ 3 วุฒิสภาพร้อมด้วยคณะอนุกรรมาธิการกีฬาอาชีพและอุตสาหกรรมกีฬาได้เข้าพบปะหารือกับประธานและผู้ที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงนักกีฬาฟุตบอลของสโมสรคริส FC ค่ะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็หาแนวทางนะคะที่จะส่งเสริมนักกีฬาเข้าสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพและพัฒนาให้เกิดอุตสาหกรรมการกีฬาเพื่อสร้างมาตรฐานการกีฬาแห่งประเทศไทยและนอกจากนั้นค่ะยังเป็นการหาทางช่วยเหลือและส่งเสริมทางด้านการศึกษาของนักกีฬาฟุตบอลสโมสรคริส FC อีกด้วยค่ะ
หลังจากนั้นนะครับทางคณะกรรมาธิการวุฒิสภานะครับได้เข้าพบปะหารือกับตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการจัดการแข่งขันฟอร์มูล่าม้งหรือว่าล้อเลื่อนไม้เพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมกีฬาฟอร์มูล่าม้งนะครับให้เกิดเป็นอุตสาหกรรมกีฬาและสนับสนุนให้มีการจดทะเบียนลิขสิทธิ์ครับ ทรัพย์สินทางปัญญาและการจัดหารายได้จากการเล่นกีฬาในพื้นที่ครับ